หมีภูครับ
ครับ
ทำอะไรครับ
น้องนุกครับ
เล่นอะไรลูก
ดอก
ตัวอะไรไหนดูซิเอามาชี้ให้แม่ดูซิตัวอะไรเอ่ยอ๋อซูเปอร์แมนเหรอลูกใช่ไหม
ใช่
ดูซิซูเปอร์แมนทำอะไรได้บ้างซูเปอร์แมนเหาะได้ไหม
ใช่
เหาะได้เหรอไหนดูซิกดไฟเหรอมีไฟเหรอครับกดให้แม่ดูหน่อยอ๋อซูเปอร์แมนเหรอครับใช่ไหมลูกว้าวมีไฟด้วยไหนดูซิเหมือนกับหมีภูไหมอันนี้ซูเปอร์แมนแล้วชุดนี้ชุดอะไรนะลูก
ก็แมน
สไปเดอร์แมน
ใช้ไฟได้แมน
เป็นไอ้แมงมุมเหรอครับ
ครับ
โอ้โหนี่ของเล่นใหม่เหรอลูกอันนี้ของเล่นใหม่ใช่ไหมโอ้โหมีไฟด้วยไหนดูดิเอาไฟใส่ให้กล้องดูสิไฟเป็นยังไงนะกดให้แม่ดูหน่อยเอาใส่กล้องด้วยลูกเอาโชว์กล้องเพื่อนดิโชว์เพื่อนๆดิโอ้โหของเล่นใหม่ครับบอกเพื่อนสิ
คอมเมนต์หน่อยครับ
ของเล่นใหม่ครับโอ้โหไหนดูดินะน้องปล่อยพลังยังไงนะลูกน้องปล่อยพลังยังไงนะโอ้โหเก่งมากแค่นี้นะครับบ๊ายบายกล้องเร็ว
เอ๊ะทำไมไม่เอาไม่ตั้งเลย
บ๊ายบายบ๊ายบายกัน